สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสี่ยชัช สายเปย์เตรียมปล่อยเพลงแรกในชีวิตเรียกได้ว่าชีวิตพลิกผันเพียงชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับเสี่ยชัช สายเปย์หนุ่มใหญ่ที่กระโดดเกาะหน้ารถสาวหลังเปย์หลักแสนแต่มาถูกเทดื้อๆซึ่งหลังจากที่คลิปนั้นโด่งดังในโลกออนไลน์ก็มีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้เสี่ยชัชมากมายเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ร่วมงานในซีรีส์วายอย่างสะพานปูนโดยมีผู้จัดและนักปั้นมือทองอย่างอุบวิริยะดูแลและเตรียมดันเข้าสู่วงการด้วยและเมื่อไม่นานมานี้เสี่ยชัชก็ได้รับโอกาสใหญ่อีกครั้งเพราะกำลังจะได้แจ้งเกิดในฐานะนักร้องเพราะได้รับโอกาสในการเป็นศิลปินภายใต้ค่ายนายพลเรคคอร์ดของพรพลฉิมทวีที่กำลังจะปล่อยผลงานเพลงแรกอย่างผู้ชายสายเปย์ออกมาให้ได้ติดตามกันด้วยซึ่งก็ได้เดินหน้าถ่ายทำ MV ไปแล้วและการทำงานทั้งหมดก็ได้คนมีฝีมืออย่างตุ๊ดนาฬิกาอีกหนึ่งผู้จัดการของหลายๆศิลปินอีสานมาดูแลภาพรวมผลงานตั้งแต่การอัดเสียงไปจนถึงการถ่าย MV เลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ